เขาชอบอยู่ของเขา
คุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉัน
แล้วเขาก็ ไม่ได้มี ดารานักร้องหรือ
พบ โลกใบใหม่
ศิลปินใดๆที่เขาชื่นชอบ
เธอเข้ามาแบบให้ฉัน
เขาไม่ได้ชอบไม่มีอะไรใครเลย
มีกำลังใจ
เขาก็เลยไม่แบบ
ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา
ไม่มี นางไม่มีอะไรทั้งสิ้น
เดินไป
นางเป็นแบบ
ช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกั
คอนส่งคอนเสิร์ตใดๆหรือ
น
อะไรใดๆนางไม่มี นางไม่มีแบบ ไม่มีความบันเทิงที่จะไปดูใครหรือชอบใคร กรี๊ดกราดใครไม่มี นางวิ่งหนีด้วย
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่มีใครมีแต่ความว่างเปล่า
น้องมายูตัวเองตุงจุกมากใช่ค่ะ
แต่ละวันมีเรื่องราวทำให้ฉันหวั่นไหว ไม่รู้ว่าเมื่อไรคำสาปถึงจะหายไป
ใช่ค่ะ
แต่ทุกๆอย่าง
น้องก็เลยไม่ได้
ก็เปลี่ยนไป
ไปที่ไหนใดๆนอกจากเรียนหนังสือ
ตั้งแต่ได้พบเธอ
เรียนพิเศษ ทำกิจกรรมของโรงเรียนหรือทำกิจกรรมของที่เขาเรียน
ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบ
แล้วก็เท่านั้นเอง ในวงการนี้ก็
โลกใบ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ใหม่ เธอเข้ามา
แต่คิดว่าไม่แน่นะคะไม่ได้ห้าม
ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบ
ถ้าวันหนึ่งน้องเกิดแบบ เฮ้ย แหมอยากขึ้นมา
โลกใบใหม่
เราก็สนับสนุนค่ะ
เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ
ได้เลยเต็มที่ เพราะว่าตอนนั้นน้องก็เคยเล่นละครของของเมย์
ถ้าหากมีเวทมนต์
แค่ช็อตเดียว
จะเสกให้เวลา
วิ่งไปแป๊บหนึ่งเขาก็บอกเอ้ยเขาเขาเลือกเขาบอกเขาจะทำเองนะ
เดินไป ช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกั
ไม่ได้แบบบังคับเขาเลยดีใจมาก
น
ขอบคุณนะคะ
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่มีใครมีแต่ความว่างเปล่า
อยากเจอพี่เมย์สามารถเจอได้ที่ไหนบ้างคะ
แต่ละวันมีเรื่องราวทำให้ฉันหวั่นไหว
ถ้าชะตาเราต้องกันเราก็จะเจอกัน น้องเมย์สวยจนจำไม่ได้เลยอ้าว
ไม่รู้ว่าเมื่อไร คำสาปถึงจะหายไป
ทำไมอ่ะสมัยก่อนไม่สวยเหรอ
แต่ทุกๆอย่างก็เปลี่ยนไป
ทำไมไม่เข้าใจ
ตั้งแต่ได้พบเธอ ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบ
พี่เมย์มีเสื้ออุ๊ยหมูเด้งขายไม่มีค่ะ น่าจะอันนั้นน่าจะเป็นแจกปะคะ
โลกใบใหม่ เธอเข้ามาแบบให้ฉัน
ถ้าแจกเราจะไม่ขายนะคะ
มีกำลังใจ
ถ้าถ้ารายการแจก
ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา
จะไม่มีขาย
เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
สวัสดี จ้าเมย์ไม่ได้เจอกันนานมาก จ้าพี่เอจ้า อ๋อพี่เอ
โลกของฉัน ในเมื่อวานมันช่างเงียบเหงา
พี่เอแต่งหน้าใช่ไห
ไม่มีเธอไม่มีใครมีแต่ความว่างเปล่า
ถ้าใช่สวัสดีค่ะพี่เอ๋ ตาเมย์มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ค่ะสายตายาวก็เลยอาจจะ
แต่ละวันมีเรื่องราวทำให้ฉันหวั่นไหว
มองไม่ค่อยทันนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยเห็นนะคะ ทุกคนโทษทีจริงๆค่ะ
ไม่รู้ว่าเมื่อไห ร คำสาปถึงจะหายไป
คือต้องบอกก่อนว่า ยอมรับนะคะว่าแก่
แต่ทุกๆอย่าง
แล้วก็สายตายาวค่ะยอมรับ
ก็เปลี่ยนไป ตั้งแต่ได้พบเธอ
ทุกคนต้องเข้าใจนะเมย์ไม่ใช่เด็กสาววัยรุ่น
ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่
ที่จะอ่านข้อความ ได้เหมือน
เธอเข้ามาขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่
นะคะทุกคน
เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ
อ่ะใส่แว่น
ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
เคยเจอพี่เมย์ที่เมเจอร์รัชโยธินเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ โอ้โห จำอย่างนี้เลยเหรอ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา
กี่ปีมาแล้วอะ สิบแปด ปีเหรอ
ไม่มีเธอไม่มีใครมีแต่ความว่างเปล่า
พี่สวยหยุดโลกมาก
แต่ละวันมีเรื่องราวทำให้ฉันหวั่นไหว ไม่รู้ว่าเมื่อไรคำสาปถึงจะหายไป แต่
สวยหยุดโลกมากเลยเหรอคะ
ทุกๆอย่างก็เปลี่ยนไป ตั้งแต่ได้พบเธอ
สวยหยุดโลกใส่แว่นก่อน
ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่
ผมผีปอยหวาน
เธอเข้ามาแบบให้ฉัน
เคยเจอพี่ทองหล่อค่ะตีคู่พี่อ้อมมาเลยค่ะ
มีกำลังใจ
พี่อ้อมไหนอะ
ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา
เอาหน้ามาใกล้ๆจอเมื่อกี้ละลายเลยสวยจริงค่ะ
เดินไป ช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
แม่เมย์วันหน้าขอไลฟ์กลับมาอยู่บ้างแฟนคลับอยากเห็น ไม่ค่อยเห็นโมเมนต์พี่เมย์พี่หนุ่ม สมัยก่อนมีกลุ่มรักเมย์เฟื่องตอนนั้นเข้ากลุ่มไม่ได้ค่ะ
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา
สมัยก่อนตั้งแต่เออรู้สึกว่าเดี๋ยวเขาจะมี
ไม่มีเธอไม่มีใครมีแต่ความว่างเปล่า
วันนั้นน้องแฟนคลับ ไม่ได้เจอแฟนคลับนานมากมันแต่ก่อนจะมีแฟนคลับค่ะ
แต่ละวันมีเรื่องราวทำให้ฉันหวั่นไหว
มันจะมีแฟนคลับอยู่ เยอะเลยแล้วก
ไม่รู้ว่าเมื่อ็ไร
เอ่
คำสาปถึงจะหายไป
อ รู้สึกว่าเหมือนน้องแฟนคลับทักมา
แต่ทุกๆอย่าง
แล้วบอกว่าปีเนี้ย
ก็ เปลี่ยนไป
ทุกคนลองติดต่อไปทางแฟนถ้าเกิดมีมีเบอร์นะ
ตั้งแต่ได้พบเธอ
หรือเข้าไปที่
ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบ
แฟนเพจของ หรือยังไงดีอ่ะเขาจะติดต่อกันยังไงอ่ะ
โลกใบ
พอดีมีแฟนคลับทักมาค่ะบอกว่าพอดีเดือนหน้า
ใหม่ เธอเข้ามา ขอบคุณที่ให้
เดือน
เธอเข้ามาทำให้ฉันพบ
พฤษภาเนี่ย ตรงกับวันเกิดพี่ใช่ไหมคะ
โลกใบใหม่
แล้วน้องๆแฟนคลับอ่ะ
เธอเข้ามาแบบให้ฉัน
ที่ไม่ได้เจอนานละเออ
มีกำลังใจ
แต่น้องๆยังแบบ ยังยังรู้ว่ายังคือ
ถ้าหากมีเวทมนต์
อะไรกับพี่อยู่เนี่ยแต่พี่ไม่ค่อยได้เจอ
จะเสกให้เวลา
สักพักไปยุ่งมาก
เดินไป
แล้วน้องทักมาแล้วก็บอกว่าเออเดี๋ยวปีนี้อยากจะขอ
ช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
เจอแล้วก็ เหมือนจัด meeting แฟนคลับวันวันในช่วงจะใกล้ๆวันเกิดพี่เมย์ในช่วงวันเกิด เออเดี๋ยวต้องถามน้องๆอ่ะว่าถ้าสมมติว่าอย่างเงี้ยแฟนๆคลับอยากเจอเพราะจะเป็น meeting
โลกของฉัน ในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา
เหมือนสมัยก่อนที่เรา meeting อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะจะ
ไม่มีเธอไม่มีใครมีแต่ความว่างเปล่า
จะยังไงเหมือนกันเพราะเนี่ยเขาติดต่อมา แล้วพี่ก็บอกพี่โอเคพี่พี่เขาบอกเกรงใจพี่เมย์ยุ่งหรือเปล่าพี่เมย์แบบเจอได้ไหมพี่บอกเฮ้ยพี่เจอได้พี่โอเคแบบ
แต่ละวันมีเรื่องราวทำให้ฉันหวั่นไหว ไม่รู้ว่าเมื่อไร
ได้เลยได้เลย
คำสาปถึงจะหายไป
น้องๆก็เลยแบบรู้สึกเขาก็ไปคงแบบดีใจแล้วเขาก็ไปคุยกัน
แต่ทุกๆอย่าง
นัดนัด
ก็เปลี่ยนไป
นัดอะไรเรียบร้อยยังไงเดี๋ยวลองลองดูนะคะไม่แน่ใจว่าเขาจะ
ตั้งแต่ได้พบเธอ
ประกาศเรื่องของมีแฟนมีตกันยังไงหรืออะไรกันยังไงอะค่ะลองดูเนาะ
ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ
อืมเขาติดต่อพี่มา
ถ้าหากมีเวทมนต์
ขอโทษนะต้องมองอย่างนี้เพราะแว่น
จะเสกให้เวลา เดินไป
สร้าง open chat เลยแม่โอ้โหทำไม่เป็นเลยอะ
ช้าๆ ให้เราได้อยู่ด้วยกัน
เดี๋ยวต้องให้น้องๆทำอะ เหมือนน้องๆเขาจะจัด เพราะว่า อ๋อ แกร้องทุกวันไม่มีเงินไปเอาออกค่ะโรงพยาบาลไม่เอาออกให้ต้องมีเงินค่ะ
โลกของฉัน ในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา
ช่วยป้าท่านนั้นหน่อย
ไม่มีเธอไม่มีใครมีแต่ความว่างเปล่า
โอ้โห เดี๋ยวอาจจะต้อง
แต่ละวันมีเรื่องราวทำให้ฉันหวั่นไหว
ติดต่อไปทาง
ไม่รู้ว่าเมื่อไรคำสาปถึงจะหายไป
รายการหรืออะไรได้ไหมคะ
แต่ทุกๆอย่างก็เปลี่ยนไป
ลองดูได้ไหมคะ
ตั้งแต่ได้พบเธอ
ลองดูเนาะลองดูลองดู
ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่
น่าจะรายการหรือทางทีมน่าจะ ทำอะไรได้ค่ะ
เธอเข้ามาขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา
อยากเห็นพี่เมย์เล่นละครอีก
เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกั
อยากให้สิ้นแสงตะวันอยากกลับทำต่อ
น
พี่เมย์ร้องเพลงให้ฟังหน่อยอ่ะอีกแล้ว พี่เมย์ร้องฟังให้ฟังหน่อยเนี่ยจะมาให้ฟังเพลง ฟรีๆกันอย่างนี้ได้ยังไง
โลกของฉัน
เธอนักร้องเนี่ย
ในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา
เขายังต้องจ้าง
ไม่มีเธอไม่มีใครมีแต่ความว่างเปล่า แต่ ละวันมีเรื่องราวทำให้ฉันหวั่นไหว ไม่รู้ว่าเมื่อไหร
ถ้าใจเยอะๆมันจะขึ้นมาเป็นแบบ
คำสาปถึงจะหายไป
เยอะมากเลยเนาะ
แต่ทุกๆอย่าง
เหมือนกับขึ้นมาเป็นแบบ
ก็เปลี่ยนไป
ล้านใจยังได้เลยลูก
ตั้งแต่ได้พบเธอ
one million อะไรอย่างเงี้ยเลย อืม
ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉัน
คุณหนุ่มทำงานค่ะ
มีกำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกั
คนบอกดูน้องหน่อยอ่ะ
น
คนบอกอยากดู
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่มีใครมีแต่ความว่างเปล่า
ยิ้มหน่อยลูก ยิ้มหน่อย
แต่ละวันมีเรื่องราวทำให้ฉันหวั่นไหว ไม่รู้ว่าเมื่อไหร
ยิ้มหน่อยสิลูกแล้วทำไมต้อง
คำสาปถึงจะหายไป
กล้องหันแล้วทำไมต้องทำตาต้องมาเช็ดตาต้องอะไรด้วย
แต่ทุกๆอย่างก็เปลี่ยนไป
หืมไม่ต้องเขินอืม
ตั้งแต่ได้พบเธอ ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉัน
ทำไมคันตาเหรอเขินนะเราอะ
พบ โลกใบใหม่เธอเข้ามาขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่
ขี้อายใช่น้องขี้อาย เอาอีกทีได้ไหม กล้องหันไปทีแบบไม่ต้องขยี้ตาได้ไหม
เธอเข้ามาแบบให้ฉัน
แล้วยิ้มหน่อยได้ไหม
มีกำลังใจ
ได้ไหมอ่ะนะเริ่มนะ
ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา
หนึ่งสองสาม ทำท่าดีๆยิ้มหน่อยยิ้ม ดูทำเราทำไมต้องทำท่าให้มันดูน่าเกลียดให้มันแบบพอกล้องไปแล้วต้องทำท่าแบบ
เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกั น
เอาเอาใหม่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 ทำดีๆหน่อยหนึ่งอ่ะอ่ะทำดีๆหนึ่งสองสามเอาดี ยิ้มยิ้มสวยๆยิ้มสวย ยิ้มแบบโถ
โลกของฉัน
ขี้อายขี้อายเขาขี้อายเขาไม่ค่อยชอบแบบ
ในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่มีใครมีแต่ความว่างเปล่า
ไม่ค่อยชอบ โชว์ตัวเท่าไหร่ค่ะ
แต่ละวันมีเรื่องราวทำให้ฉันหวั่นไหว ไม่รู้ว่าเมื่อไหรคำสาปถึงจะหายไป
ขี้อาย ขี้ดีเหรอเขาเป็นคนขี้ดี
แต่
อืม
ทุกๆอย่างก็เปลี่ยนไป ตั้งแต่ได้พบเธอ ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามา
อุ้ยไม่รู้เขาให้หมา
ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่
เขาเรียกแม่เลยลูก
เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
หิวเลยค่ะ มีคนบอกหิวเลยค่ะ
หนูอยากกินเปล่า
โลกของฉัน ในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา
หนูอยากกินเปล่า
ไม่มีเธอไม่มีใครมีแต่ความว่างเปล่า
เออเต้เต้ ไปอีกละเมื่อกี้เต้มาแล้วแม่ก็
แต่ละวันมีเรื่อง
พี่เต
อ่ะไม่เป็นไรหนูอยู่กับพี่ๆก่อนนะอ่ะนะทำได้ดีนะ
ราวทำให้ฉันหวั่นไหว ไม่รู้ว่าเมื่อไร
ไม่หนูหนูต้องอยู่กับแม่
ไม่มามีเดินไปหาพี่เต้แป๊บเดียวแป๊บเดียวอยู่
คำสาปถึงจะหายไป
ไม่ต้องไม่ต้องชวนหนู
ไม่ต้องชวนหนูอ่ะอ๋อเหรอ
แต่ทุกๆอย่าง
สักนิดก็ไม่ได้เหรอ
ก็
ไม่
หูอ่ะหูหนูได้ไหม
เปลี่ยนไป
อืม
อ่ะหูนะหูหนู
ตั้งแต่ได้พบเธอ
เฮ้ย
ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบ
เอาหูหนูนะแค่นี้นะนี่นะเออโอเค เต้ เต้
โลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ
ไหนอ่ะ บอกถามซิมีซาลาเปาไหมว่าจะกินซาลาเปา
ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
อ่ะมา เขาบอกว่าหน้าน้องมายูเหมือนคุณพ่อเลยค่ะ ใช่ป่ะเหมือนไหมเหมือนคุณพ่อไหม
โลกของฉัน
เหมือนไหมคะลูก
ในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา
เหมือนคุณพ่อใช่ไหมเนี่ยหนูเหมือนพ่อไหมแจ็คหน้าดิเหมือนอืม
ไม่มีเธอไม่มีใครมีแต่ความว่าง
แม่กับพ่อหนูเหมือนใครมากกัน
ไม่รู้
เปล่า
เอ้า
แต่ละวันมีเรื่องราวทำให้ฉันหวั่นไหว
หนูเป็นลูกใครอ่ะ หนูเป็นลูก ใครอ่ะ
ไม่รู้ว่าเมื่อไร
เป็นลูกแม่
เป็นลูกแม่
คำสาปถึงจะหายไป
ลูกพ่อด้วยใช่ไหม หน้าเหมือนใคร
แต่ทุกๆอย่าง
แต่ โอเคเดี๋ยวสั่ง
ก็เปลี่ยนไป ตั้งแต่ได้พบเธอ ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบ
เขาบอกมายูเหมือนคุณพ่อ
ใหม่ เธอเข้ามาขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉัน
มายูมีคนบอกขอสามพยางค์ได้ไหม ได้ไหม
พบ
จำได้ไหม
โลกใบใหม่
หก
อะไรนะ
ศูนย์แปด
เธอเข้ามาแบบให้ฉัน
อ้าวขอสามพยางค์อีกทีดิอะไรวิขอฟังดิขอสามพยางค์
มีกำลังใจ
หนึ่ง
ถ้าหากมีเวท
หกแปด
หนึ่งหกแปด
มนต์จะเสกให้เวลา
เอาละ นี่วันที่อะไรเนี่ย
เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกั
นี่วันที่อะไรเนี่ย อยู่ดีก็บอกพูดเลขนี้มาเอาอะไรวะบอกขอสามพยางค์แต่บอกเลขว่ะยู
น
บ้านเราไม่ได้ไอ้นี่ตัวเลขขนาดนั้นลูก อย่า
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่มีใครมีแต่ความว่างเปล่า
เออ
แต่ละวันมีเรื่องราวทำให้ฉันหวั่นไหว
เออตอนแรกหกศูนย์แปดแล้วก็มาหนึ่งหกแปดใช่ไหมทุกคนจริง
ไม่รู้ว่าเมื่อไร คำสาปถึงจะหายไป แต่ทุกๆอย่าง
งง
อืม
ก็เปลี่ยนไป
อืม
ตั้งแต่ได้พบเธอ ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบ
สั่งซาลาเปาใช่ไหมลูก
โลกใบใหม่เธอเข้ามาขอบคุณที่ให้ ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่ เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ
ทุกคนบอกว้าวุ่นเลยทีนี้มาอยู่
ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้
ทำไมอ่ะ
ก็พอบอกเลขไง
เวลา เดินไป
พอบอกเลขก็เลยว้าวุ่น
ช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกั
ทำไมคะ
น
อุ้ยทำไมเลยนะ เฮ้ยดีๆทำไมเลยนะ
เงี้
ทำไมเลยนะคะ
Star
<chuckles>
Drag.